สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม One Piece Set Sail เป็นเกมมือถือ One Piece แนว Idle RPG จัดทีมต่อสู้ เปิดใหม่ของทางค่าย X7GAME ครับ ตัวเกมมีภาษาไทยนะ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android ทาง X7GAME ผมได้ทำการแจก gift code รับไอเทมมากมายครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆ ภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับผม สำหรับวิธีการเล่นนะครับผมให้เรามาที่Adventure ตรงนี้ครับ เกมนี้ผมเราจะเล่นผ่านบทต่างๆ หรือว่า chapter ต่างๆ เนาะ อย่างเช่นของผมอยู่ที่บทที่ 4 ด่าน 4-3 ครับ แล้วก็เกมนี้จะเป็นแนว Idle RPG เนาะ ก็จะมีรางวัล Idle ให้เรากดรับผมตรงนี้ตรง เรือตรงนี้เนาะ สำหรับรางวัล Idle มันจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับผมนะ มันก็จะบอทพวกทรัพยากรต่างๆให้เราเนาะ ไม่ว่าจะเป็น EXP หินเลื่อนขั้น เพชร ทองนะครับ อะไรพวกนี้เนาะ กดรับได้เลย แล้วก็จะมี Idle นะผมด่วนเนาะ มันจะ AFK ให้เรานะผม 2 ชั่วโมงเนาะ รับได้ 3 ครั้งต่อวันครับ ให้เรามาที่เริ่มความท้าทายตรงนี้ครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด 5 ตัวละครนะครับผม ด้านบนตรงนี้จะเป็นค่าพลังรบของทีมเราเนาะ ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยนรูปแบบ จะมีให้เราปรับเปลี่ยนอยู่ 2 แบบเนาะ แบบ หน้า 2 หลัง 3แล้วก็หน้า 3 หลัง 2 เนาะเราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะ แล้วก็สายของตัวละครเกมนี้ก็ อาจจะแบ่ง นะครับเป็น ธาตุเนาะนะครับมี ธาตุลม ธาตุไฟธาตุน้ำแสงมืดแล้วก็ธาตุพิเศษนะครับผมแล้วก็ ตัวละครของเกมนี้ก็จะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพสายโจมตีเวท แล้วก็สายซับนะครับผมหลักๆมีอยู่4สายเนาะ แล้วก็จะมี ระบบนะครับแพ้ทางชนะทางเนาะของธาตุต่างๆนะครับผมนะแล้วก็จะมีโบนัส ธาตุนะถ้าเราจัดทีมธาตุเดียวกันลงเนาะไม่ว่าจะเป็น 5 ตัวละครนะครับหรือว่าตามที่ระบบมันแนะนำเนาะมันก็จะบวก โบนัส HP ATK ค่า critical DON อะไรพวกนี้เนาะมันก็แล้วแต่ธาตุนะครับ ประมาณนี้เลย จัดทีม ได้เลยเนาะมีให้เราจัดทีมแบบ รวดเร็วเนาะกดตรงนี้การจัดทีมเพียงคลิกเดียวตรงนี้เนาะจัดทีมอัตโนมัตินะ ประมาณนี้ครับผม กดท้าทายได้เลยครับ สำหรับระบบการต่อสู้นะผมมันก็จะต่อสู้ให้เราอัตโนมัตินะ มีระบบเร่งความเร็วตรงนี้นะครับเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับได้รับ MVP เนาะพอเราชนะก็จะได้รับทรัพยากรต่างๆเนาะ กดเลเวลถัดไปได้เลยครับ กดท้าทายต่อครับ นี่โจมตีไปครับ เกมนี้ครับผม ถ้าตัวละครตัวไหนโจมตี LE นะครับนะยิ่งดีนะทุกคนนะจบ เกมได้ไวนะครับประมาณนี้เลยเนาะสำหรับระบบการต่อสู้นะอัพเลเวลครับ แล้วก็จะมีในการแจกของนะตรงนี้นะครับ จะเป็นรางวัลออฟไลน์นะ มันก็ จะแจกตัวละครแจกตัวกาชาอะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะมีในการส่ง quest เนาะนะครับ การ ผ่านเนาะอันนี้ก็จะเป็น season pass นะการเติมเงินเนาะแล้วก็จะมี quest ต่างๆให้เราทำเนาะ quest ประจำวัน quest รายสัปดาห์ความสำเร็จอะไรพวกนี้นะแล้วก็ จะมีในส่วนของ ระบบ dungeon ประจำวันเนาะ ในการฟาร์มหาทรัพยากรผมให้เรามาที่ ร้านอาหารตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น dungeon ประจำวันเนาะให้เราฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นทองหินเลื่อนขั้น XP นะครับอะไรพวกนี้นะ ให้เรา ลง dungeon หาเอาเนาะนะครับ ใครอยากได้ทรัพยากรอะไรก็ลองเข้ามาฟาร์มหาได้นะครับ แล้วก็จะมีในการไต่หอคอยเนาะอย่างเช่นของผมไต่อยู่ที่ ชั้นที่ 13 นะตอนนี้นะครับ กด ท้าทายได้เลยครับ จัดทีมได้ตามปกติเนาะ กดท้าทายครับ มันจะไต่หอคอยไปเรื่อยนะคนนะ ยิ่งชั้นหอคอยสูงนะทุกคนยิ่งได้รับไอเทม ที่มีระดับสูงนะครับผม ที่ผมเน้นโจมตี LE นะจะได้จบเกมไวๆนะครับเห็นไหมครับ ของรางวัลก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในการผ่านด่านเนาะเราสามารถกดรับของได้เลยเนาะถ้าเราผ่านด่านหอคอย ตามที่ระบบมันกำหนดให้นะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ Arena PP เนาะ นี่นะครับ Arena PP ก็ จะวัดที่ค่าพลังนะมีการจัดอันดับอะไรพวกนี้เนาะ การจัดอันดับนะครับการจัดทีมเนาะตรงนี้ จัดทีมได้ตามปกติเลยครับ ประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครครับ เอามาดูอัลบั้มตัวละครเลยเนาะว่ามีตัวละครตัวไหนบ้าง นี่ครับ ตัวละครนะผมก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 ธาตุเนาะธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำธาตุแสงธาตุมืดเนาะแล้วก็ธาตุพิเศษนะ ตัวละครระดับสูงสุดจะอยู่ที่ระดับ UR ครับผม รองลงมาก็จะเป็น SSR บวกเนาะ แล้วก็ SSR แล้วก็ SR ระดับต่ำสุดจะอยู่ที่ระดับ R นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดู ตัวละครที่อยู่ใน tier อยู่ในระดับ UR เนาะ ก็จะเป็นนี่ครับลูฟี่เทพนิกะครับ ตัวนี้เก่งสุดในเกมแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ไคโด เปโรน่า ยามาโตะ บิ๊กมัม เอเนล มาโก้นะครับ เอส นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ระดับ SSR บวกก็นี่ครับโดฟามิงโก โซโล โลกใหม่ นามิโลกใหม่ อีวานคอฟ อันนี้ จำชื่อไม่ได้ หลายตัวนะครับผมนะคิซารุนะครับคาอินุ ลอ หนวดขาว จินเบ ลูฟี่โลกใหม่แฮนค็อก ครับ ชอปเปอร์โลกใหม่โมเรียนะครับเนี่ยอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับผม มีเกือบทุกตัวนะที่อยู่ในอนิเมะนะครับผมนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครครับ ให้เรามาที่การพัฒนาตรงนี้ ก็จะบอกคุณสมบัติของตัวละครเนาะ ชื่อตัวละครธาตุแล้วก็สายอาชีพเนาะ ระดับ SSR เนาะ มีสกิล ให้เรากดตรงนี้ครับผมถ้าเราอยากจะอัพเลเวลเนาะความก้าวหน้าตรงนี้อันนี้ผม ต้องเลื่อนขั้นนะเพื่อปลดล็อก skill นะครับผมนะ แล้วก็จะมีให้เรา สวมใส่อาวุธเนาะ อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ การอัพดาวถ้าจะอัพดาวก็หาตัวซ้ำมา1ตัวนะครับแล้วก็ หาตัวละครธาตุเดียวกันมาอีก4ตัวเนาะ5ดาวนะครับผมประมาณนี้เลยนะ ตอนนี้นะครับผมมีกิจกรรมเนาะแจก สุ่ม 1,000 ครั้งนะตรงนี้นะครับให้เราเลือกได้เลยเนาะแค่เราทำตามระบบมัน กำหนดให้นะ อย่างเช่นเล่นถึงเลเวล28เนาะสามารถกดรับตัวละครได้1ใน3ตัวตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเป็น กิจกรรมล็อกอิน 8 วันนะครับผมนะวันที่ 1 แจกเพชร 200 เม็ด วันที่ 2 แจกซันจิโลกใหม่ วันที่ 3 แจกตัวกาชา 10 ใบ วันที่ 4 แจกแฮนค็อก วันที่ 5 แจก อุปกรณ์เซ็ตส้ม 1 ดาวนะครับ วันที่ 6 แจกเปลือก ของไอแลนด์นะครับผมนะ อันนี้น่าจะเป็นมุกนะ วันที่ 7 แจก ตัวกาชาแบบเลือกธาตุได้เนาะวันที่ 8 แจกโซโลโลกใหม่นะครับผมแจกเยอะนะ แล้วก็จะมีในส่วนของ กิจกรรมเนาะ แจกหนวดขาวนะทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 5 วันแล้วเนาะให้เราสะสมนะครับตรงนี้ สะสมเป็นเหรียญสมอเรือเนาะ สามารถรับหนวดขาวได้เลยนะครับผมนะมี skin ด้วยนะ skin หนวดขาวนะครับ หนวดขาวนะ ให้เรามาทำ quest ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ quest ตรงนี้เนาะ quest กิจ 7 วันตรงนี้นะครับแล้วก็ได้รับแล้วนะ อย่าลืมเข้ามาทำนะหนวดขาวโคตรโหดนะทุกคนนะบอกเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกกิจกรรม ของขวัญเติมเงินอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ x7game ก็จะมี ฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วเนาะ แล้วก็แจก gift code ครับมาที่สวัสดิการ มาที่คู หลักของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ตรงนี้ แจก 3 โค้ดนะตอนนี้นะครับในอนาคตจะแจกเยอะกว่านี้นะครับผมนะอันนี้เกมเพิ่งเปิดนะครับ วิธีเติมโค้ดนะมาที่รูปโปรไฟล์ครับ แลกเปลี่ยนชุดตรงนี้นะครับให้เรากรอกตรงนี้ได้เลยครับ เรามาเล่นดูนะทุกคนนะสำหรับเกม One Piece Set Sail นะครับผมเป็น เกม One Piece เวอร์ชันใหม่เนาะของ X7 Game นะครับผมนะ เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่น่าสนใจนะครับผมเปิดใหม่เนาะมีภาษาไทยนะครับเล่นได้ทั้ง iOS และ Android ครับผม แล้วก็แจก gift code รับไอเทมมากมายนะ นี่เลยนะครับ หรือพาไปดูระบบกาชาปองเนาะ กาชาปองเรามาที่ตรงนี้นี่ กาชาปองมีอยู่ 4 ตู้นะตู้ทั่วไปตู้ขั้นสูงตู้เชิญเพื่อนแล้วก็ตู้แบบเลือกฝ่ายได้เลือกฝ่ายเลือกธาตุได้เนาะครับเปิดให้ดู ปึ๊บโอ้ได้ไข่ ประมาณนี้เลยนะครับพาดูแอนิเมชันตอนเปิดกาชาปอง ประมาณนี้เลยครับกดข้ามไปเลยเนาะ ได้ชอปเปอร์นะครับผม ประมาณนี้ครับผมลองมาเล่นดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับพอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับพอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม One Piece Set Sail แล้วนะครับ สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับส่วนลดเติมเงิน 45% ทุกแพ็คเติมเงินครับ แล้วก็ได้รับส่วนลด เติมเงินเนาะนะครับบวกเข้าไปอีกเนาะนะครับ เติมขั้นต่ำ3หยวนเนาะมีส่วนลดแน่นอนนะครับผมแล้วก็ แจก gift code ทั้งหมด3 gift code นะครับผม ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ